คิวต่อไปเข้ามา มาทำอะไรแล้วลูกเอ้ย
หนูอยากได้ผัวกลับคืนมาค่ะพ่อ
ขยับเข้ามาลูกเอ้ย ขยับเข้ามาใกล้พ่อเออหัวมึงเนี่ยมันทิ้งได้ไงเนี่ย มันต้องมีสาเหตุนะลูก
อืม อืม
เออเดี๋ยวพ่อจะทำพิธีให้นะ
หนูอยากลงหน้าหน้าทองค่ะพ่อ
อยากลงนะหน้าทองจานว่านะดากทองดีกว่า หันหลังมาลูก หันสีหันเร็วๆ หันเออหันเร็วๆลูก
โอเค
คาถากำลังจะขึ้น ก้มลงไปลูกเอ้ยอาจารย์จะลงให้นะลูกนะเอ๊ะจะบอกจะจะมานีมานะมานีมานะจะปากกระทะมาละอะไรจะไปจะดูชะนี่เวียนวนวนวนเวียนวนไหลวนไปวนมาเวียนไปวนมาวนมาหลายครั้งมึงเจอของกูนะอีล่าของเริ่มขังแล้วนะลูกนะ แรกๆเริ่มขัง หลังๆเริ่มแข็งแล้วลูกเอ้ย พ่อรู้สาเหตุแล้วลูกเอ้ย
ทำไมคะพ่อ
น้องสาวหรือป่าดงดิบนี่
ฮะ
โหลกลุงลังมากลูกเอ้ย แมลงเขาบินเข้าไปหาทางออกไม่เจอ โอ้โหไม่ต้องลงนะแล้วนี่
เออ
อาจารย์มีตัวนี้
อะไรเหรอคะพ่อ
เอานี่ไป เดซี่บอดี้แฮร์